การลดมลพิษในการทำงานช่วยลดอัตราการถูกเก็บภาษีคาร์บอนในอนาคต บริษัทใครอยากปรับตัวลองเอา ห้า วิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ วิธีที่ หนึ่ง ใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ที่ประหยัดพลังงาน เช่นการใช้อินเวอร์เตอร์ วี เอฟ ดี ปรับรอบมอเตอร์ช่วยควบคุมความเร็วและแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มอเตอร์ทำงานตามความต้องการจริง ลดการใช้พลังงานส่วนเกิน วิธีที่ สอง คือการลดการปล่อยมลพิษทางอากาศและน้ำ อย่างเช่นที่โรงงานไทยน้ำทิพย์ปทุมธานี ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายน้ำอัดลมชื่อดังในไทย มีการติดตั้งระบบบำบัดน้ำที่ทำให้น้ำที่ใช้ในโรงงานสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างปลอดภัย วิธีที่ สาม คือการปรับเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดอย่างเช่นการติดโซลาร์เซลล์เพื่อใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ตอนนี้ก็มีบริษัทอย่างโซลาร์เดนนะครับที่คอยให้บริการอยู่ทั้งกับบริษัทใหญ่ๆและดาราดัง แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นผ่อนจ่ายด้วย ใครสนใจลองติดต่อที่โซลาร์เดนดูนะครับ วิธีที่ สี่ คือการส่งเสริมการรีไซเคิลและการลดขยะ เช่นอีเกียมีเป้าหมายที่จะใช้วัสดุหมุนเวียน และวัสดุรีไซเคิลในการผลิตสินค้า สุดท้ายวิธีที่ ห้า คือการปลูกป่าหรือโครงการคาร์บอนเครดิต อย่างเช่นที่ Delta Airlines ลงทุนในโครงการปลูกป่า และซื้อคาร์บอนเครดิตเพื่อลดผลกระทบจากการปล่อยก๊าซในอุตสาหกรรมการบิน